ความมัน ความน่าสะพรึงกลัว และความตื่นเต้น Biohazard Nemesis สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sid Joyfriend นะครับ มาในมาดใหม่ฮะ เป็น นักแคสสมัครเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนสโลแกนฮะ เป็นเนื้อหามาเต็มเข้มข้นด้วยความสนุกครับผม จะสนุกสนานแค่ไหน หรือจะน่ากลัวเพียงใด ติดตามรับชมได้เลยครับ เล่นโหมดใหม่เลยนะฮะ นักแคสสมัครเล่นเล่น โหมด โหมดธรรมดาดีกว่าครับ นี่นะครับ โหมดง่ายก็คือ สิ่งรอบข้างมันจะให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นโหมด ง่ายๆนะครับ เอาละครับ
It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City.
ก็ เป็นหลังจาก เรื่องของ
A city controlled by Umbrella.
เมืองแรคคูนซิตี้นะครับ
No one dared to oppose them.
นี่นะฮะโครงการ Umbrella Corporation นะฮะ
And that lack of strength would ultimately lead to their destruction.
หรือว่า รวงผึ้ง ก็ ทำให้สิ่งนี้น่ากลัว มากขึ้นไปอีกนะครับ
I suppose they had to suffer consequences of their actions,
และนี่ก็คือ จิลวาเลนไทน์ฮะ
but there would be no forgiveness.
หญิงสาวผู้ไม่
If only they had had the courage to fight.
กลัว ไม่กลัวผีนะ ไม่กลัวซอมบี้ นี่นะครับ
It's true that once the wheels of justice begin to turn,
ก็หลัง จากที่ริเบคก้านะ ครับ แล้วก็คริส
nothing can stop them.
เรดฟิลด์แล้วก็ลีออนนะครับ
Nothing.
ได้แยกย้ายกัน
It was Raccoon City's last chance.
จิลไม่ขอไป ที่ยุโรปนะครับจะขอสำรวจ
My last escape.
ปัญหาในเมืองแรคคูนซิตี้ต่อนะครับ นี่ฮะ เหตุการณ์ก็ บังเกิดขึ้นนะฮะ นี่นะครับ ในเมืองนี่โอ้โหซอมบี้มากมายกันเลยทีเดียว เนี่ย ซี จี สวยๆครับผม โหเนี่ยฮะซอมบี้เกลื่อนเมืองเลยครับแรคคูนซิตี้ โอ้โหเต็มเต็มไปหมดเลยครับ เอาละครับมีรถตำรวจมา เอาละวอสองลงไปได้โอ้โหหน่วยสวาทมาแล้ว นี่ฮะโอ้โหลูกซองปืนปืนโอ้โหเต็มไปหมด เอาหน่วยอันนี้เขาเรียกหน่วยอ่า ยู เอส เอส ดี ฮะ อันนี้หน่วยหน่วยพิเศษนะ ยู เอส เอส ดี เอาละครับโอ้โหซอมบี้มาเต็มเลยยิงพวกเรายิง นี่ครับล้มแล้ว แต่ยังลุกขึ้นมาได้ เอาละครับ งามไส้แล้วไหมล่ะเฮ้ยเริ่มเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จบด้วย จบด้วยโดนกัดนะครับ นี่ฮะ Last Escape นะครับ จุดเริ่มต้นก็อยู่ที่ หน้าร้านนะฮะ เอา โอ้โหกระเด็นเลย เอาละครับจิว มาแล้ว ผีมาแล้ว นี่ยิงเลย นี่ฮะ จิวครับ น้องจิว นี่แน่ ไปละ ตายหรือยัง ตายแล้วไปลุย ปีนแล้วครับ ซอมบี้อย่างนี้ หนีก่อนละ พระคุณท่าน โอ้โห มาซ้าย มาขวา เอาแล้ว เฮ้ย มันมาข้างหน้าด้วย ทำไงล่ะน้องจิว ผลัก เอ้ย มาแล้ว ผลัก เออ ออกไปได้ โอ้ย เออ มันมาอีก เอา เอามือ โอ้ โอ้โห มันมาเต็มเลยทีนี้ หนีก่อนละพระคุณท่าน
September twenty-eighth, daylight.
ก็กันยานะครับ วันที่ยี่สิบแปด
The monsters have overtaken the city.
มีผีออกมากราดเกลื่อนกันเลยทีเดียว
Somehow,
แต่บางสิ่งนะครับ
I'm still alive.
มันก็ต้องมีวันจุดจบนะครับ มองออกไปข้างนอกครับ โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย
Okay, we've got to get out of here.
โอเค เอ่อ นายจะไปไหม
What? What do you think you're talking about?
นายพูดอะไร เธอพูด อะไรอ่ะ
I just lost my daughter out there!
เธอรู้ไหม ลูกสาวฉันหายไปอ่ะฮะ
How dare you tell me to go back outside?
แล้วข้างนอกมีตัวบ้าอะไรเต็มไปหมด
I'm sorry about your daughter,
ไม่รู้ ฉันขอโทษ
but there isn't gonna be any rescue.
ฉันเสียใจ
We have to get out of here.
แต่ ฉันอยากจะช่วย นาย ออกไปข้างนอก
No!
ไม่มี ทาง
I'm not going anywhere.
ออกไปก็มีแต่ตายอะสิ
I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters!
ขอให้ฉัน อยู่ที่นี่ดีกว่า ดีกว่าไปตายเป็นอาหารซอมบี้อยู่ ข้างนอก
Now leave me alone!
แล้วฉันเสียลูกสาวฉันด้วย ไม่ ฉันขอเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า เอาละครับ ชายคนนี้ก็เข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ครับ ขังตัวเอง ไม่ โธ่ ลุงเอ๋ยลุง เข้าไปอยู่ในตู้ซะละ ไปดีฝ่า ตอนนี้ก็ค้น ค้นดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สำรวจก่อน เนี่ยได้สเปรย์ครับ สเปรย์ฉุกเฉิน ไปละ อ๋ออ๋อติด ติดเสา เอ้า ติดอีกก็โถ ไปละ ไปสำรวจของกันฮะ กระดึบกระดึบเอ้ย ติด ปะโถตึก นี่ครับ เปิดประตูเข้าไปก่อนครับ ฟืด เข้าไป อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ กุญแจครับ เก็บมาด้วย ไปละ สำรวจกันฮะ How to play อันนี้แผนที่นะฮะ แล้วก็สีแดง ฟืบ เหมือนกันนะฮะ เก็บไว้ เปิดตู้ดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง สเปรย์สามมันเก็บไปก่อน อันนี้เครื่องปั๊มกระสุนนะครับ เก็บไปก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย ปืน แมกนัม ลูกซอง เอากระสุนไป อันนี้กระสุนเพื่อ อืม โอเค เอาไปแค่นี้ก่อน ไปละ เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย ผงดินปืนนะฮะ สูตร A เก็บไว้ เก็บไว้ ไปละ เปิดตู้เก็บของ เก็บดินปืนกันฮะ ช่องก็เต็มไปหมดนะครับ ไปละทีนี้ ลุย ลุยแล้วครับ น้องจิว อ้าว ติดประตูอีกประโถ โอ้โห น้องจิวนี่ไม่ได้ดูเลย ไปละ ซอมบี้มีแถวนี้ปะเนี่ย ลุยแล้วครับ ซอมบี้ผีกาดเกลื่อนนะฮะ เปิดแล้วครับ ไป ลุย ปึ๊บ แมด ตึม ไหนดูสิ บรรยากาศนี่มาคุมากเลยนะครับ ผีนี่มาพร้อมตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ ไปละ ไปทางนี้ดีกว่านะครับ เปิดจึ๊บ ตึม ไปละ ระวังด้วยนะครับ ผีมา ระวังผีด้วยนะฮะ โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่แน่ ตายหรือยัง โอ้โห เอา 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 ไม่โดนเลยปะโถ นี่เนี่ย เอา ไม่โดน เอ้ย หนีไปไหน เออ เหลือตัวหนึ่ง อันนี้ หนีไป เอา เสือกลงบันไดอีกปะโถ อืม เอ้ย กระสุน โอเค ยังมีอยู่ เอ้ย เออ ยิงหัว ยิงหัวหมดยังเนี่ย เอ้ย นี่แน่ อะไรเนี่ย อ๋อ แก๊สนะ แก๊ส อืม อะไร ลูกซองครับ ลูกซอง เอาแล้วครับ ได้ลูกซองแล้ว ลุยละ ใช้ลูกซองแล้ว ไป ไป เอา เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆ เหมือนจะมีอะไร อ๋อ ไม่ <laughs> ศพยามมาศพยาม ไปแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนมีใครวิ่งไปทางนี้ เราก็ต้องตามไปสิครับ เดี๋ยว เก็บสมุนไพรไว้ก่อนฮะ สองอัน สองอัน อ้าว เลยอีกปะโท ไปแล้วครับ โกยละ โกยแล้วครับ ประตูเหล็กครับ ประตูเหล็ก โอ้โห บรรยากาศมาคุจริงๆ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห นี่แน่ หนี ไปแล้ว เลี่ยงการปะทะครับ ดีที่สุดนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ช่วยไม่ทัน นี่แน่ โอ้โห ช่วย ช่วยไว้ไม่ทันครับ อือหือ เดี๋ยว ปีนก่อนละ ไป กระสุนไพ่ฮะ โอ้ มีแต่สีเขียว ฟืบ หยิบ ใช้ยามฉุกเฉินฮะ ใช้ยามฉุกเฉิน สี่อันเลย กินก่อนสักอันฮะ ไป เพิ่มพลังหน่อยครับ ข้างล่างเสียงอะไรนะ ฮือฮือฮือเนี่ย นะ โชกกระสุนนะฮะ ไปละ ลง ลุย มีอะไรอีกไหม เปิดประตูครับ โชว์ <coughs> ตึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร โอ้โห เฮ้ย ใคร ใครวิ่งหนีไป อืม อย่าหนี มานี่ มานี่ ใคร ใครวิ่งหนีไป เอ๊ะ โอ้ย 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 โอ้โห โดนกัด ใครเนี่ย
Get away!
ช่วยหน่อยหน่อย นี่แน่ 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 เฮ้ย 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 เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Brad, hang in there.
โอ้ แบรด
Why isn't someone doing something about this?
ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้
I didn't know you were still alive, Jill.
ฉัน
The police aren't trained for this kind of situation.
ฉันโดน กัดจิว ฉันไม่รู้ จะทำยังไง
What could they do?
มัน ฉันหนีตัวประหลาดมา
Listen,
ยังไงเธอก็
he's coming for us.
ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน
We're both gonna die.
นะ
What are you saying?
มีชีวิตรอดให้ได้
You'll see.
แต่ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
He's after STARS members. There's no escape.
เดี๋ยวสตาร์ตายหมดแล้ว แบดหนีไปแล้วครับ อะไรเนี่ย อ๋อ ไฟแช็กฮะ นะเอาไฟแช็กไปเติมกับนี่กันฮะ นี่ครับ เป็นไฟแช็กครับผม เดี๋ยวอะไรเนี่ย กระดาษอะไร เอาเอาเอา อืม จริงๆ แผนที่โปสการ์ดนะโปสการ์ดไปละ กรึบ จึ๊บ ตื้อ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 เฮ้ย เออ ไปละ กลับครับ ขอโทษครับมาผิดทาง <laughs> ต้องไปเมื่อกี้ครับ เอากระสุนหมดดีกว่าโทไปละ โอ้ย น้องจิวเมาหรือไงเนี่ย เดินไม่ตรงทางนะครับ เออ เสียงอะไร โอ้โห นี่แน่ ไปละ ไปครับ ประตูเดิมครับ ไป โกยครับ โกย ไปครับ สามแยกครับ ไป เปิดละ จึ๊บ กรึบ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ถอยมาก่อน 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 เอาละ ถึงพิกัดแล้ว ยิง เออ ตาย ตาย อุ้ย อุ้ย เอ้ย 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 นี่แน่ ถีไม่หัวหลุด โอ้โห มีแกล้งตายด้วย นี่ ไป ไปเลย สมุนไพรแดงครับ รวมกันฮะ เดี๋ยว อีกอันหนึ่ง แหม่ บรรยากาศน่ากลัวทุกนาทีครับ อะไรอีก ทีม A ฮะ ทีม Star A นะ อืม มีเชือก แก๊สเผาครับ แก๊สเผา ไป ลุยต่อครับ ลุยต่อ เหนื่อยครับบรรยากาศมาคุตลอดเลย เดี๋ยวตรงนี้ เอ้ย หมา นี่แน่ เอาเหมือนจะมีตัว ตายยัง เรียบร้อยครับ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย กรึบ เปิดไป อ๋อ ห้องเซฟครับ ดีสิครับ ห้องเซฟ อืม ปืน นี่ครับ ใช้ให้ครบๆดีกว่า เอ่อ สมุนไพรเก็บไปมั่ง เหลือไว้เท่าที่จำเป็นนะ แก๊สไม่ได้ใช้ คงไม่ได้ใช้นะฮะ อืม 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 โอเค เดี๋ยวเซฟก่อนฮะ อ้าว ไม่มีหมึกปะโถ ลืมครับ ลืมหมึก ชีวิต โอเค เอาละครับ เซฟแล้วครับ ทับเซฟ จริงก็เล่นไม่ถึงไหนแล้วครับ เซฟนี้ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ เอ้ย มีขวดอะไร จึ๊บ สมุนไพร A ฮะ สมุนไพร อ๋อ นี่สมุนไพร B ครับ เอาไว้ใช้ผสม เอ่อ เขาเรียก เติม เอ่อ เป็นกระสุนนะครับ เอาไว้ไปรวมกับที่ปั๊มกระสุนก็เพิ่มกระสุนให้เราได้ฮะ แต่มันจะมีสูตรผสมปืนนะครับ ซึ่งว่าจะเป็น เอาไว้อธิบายใน part ต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องการผสมปืนนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ลุยก่อนนะฮะ เออเออเออ เออจืดจืด จืดจืดจืดเอาละครับ กำลังจะถึงหน้าประตูสถานีตำรวจนะครับ เมืองแรคคูนซิตี้ ไป ลุย โอ้ อุ๊ย จิวช่วยด้วย จิว จิวช่วยด้วย มันมาแล้ว โอ้ย โอ้ผมตัวบ้าอะไรเนี่ย จิวช่วยด้วย จิว โอ้โหเสียบเลย ไม่ โอ้จิวจะเสียงใหญ่เลยนะครับ แบดเอามวยไปซะแล้วสตอ จิว ไม่รอดแน่ เอาละครับคราวนี้จะมีเลือกนะครับ มีตัวเลือกระหว่างข้อแรกนะครับต่อสู้กับข้อสองหนีเข้าสถานีตำรวจสู้แล้วครับ สู้ละเออเออ โอ้ เออ นี่แน่หลบ หลบเอ้ยโอ้ เออเออโอ้โห เอาเอาเอารีบลุกสิ โอ้โห เติมกระสุนกันฮะ นี่แน่อุ้ยเออ โอ้โหทิ้งเป็นขยะเลยระวังระวัง นี่แน่ เดี๋ยววิ่งวิ่งไปทางกว้างก่อน โอ้ย เดี๋ยวดูเลือดกันฮะโอเคยังเหลืองอยู่ เอ้ยยังยังเขียวอยู่ มาอีกแล้วมันลุกอีกแล้ว ลุกเอ้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ย หลบ โอ้โหโดนโดนทุบ โอ้ยโดนเออ เอ้ยลุกลุกลุก ดูเลือดก่อนโอ้โหเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองเดี๋ยวเติมกระสุนก่อน เออโอ้ยโอ้โห เอ้ยอย่าตาย เหลือง เติมเลยครับ เออ เบ่งพลังโอ้ยโอ้โหโดนจับอีก เออโอ้โหไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนี้เอ้า สวยแล้วสิเออ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเอ้ยอย่าปล่อย ลุกลุกลุก โอ้ยังเขียวอืม เรียบร้อยครับเนเมซิส โอ้ย โอ้ย จิว หยิบแล้วครับ บัตรนะฮะบัตรแบลดนะครับ โอ้ย ขอสำรวจกันฮะ โอเคได้บัตรแบดแล้วฮะ ไปละ ทิ้ง ทิ้งศพแบดกับศพเนเมซิสไว้ที่หลังเอาไว้ ข้างนอกนะครับ แล้วเข้าไปในสถานีตำรวจ เอาละครับ สำหรับ part แรกนี่ก็โอ้โห เหนื่อยเหลือเกินนะครับแล้วเจอกับเนเมซิสแล้วด้วย โอเคครับสำหรับ Biohazard ภาคที่สามนะครับภาค Last Escape นะครับต้อง ขอหยุดพักไปใน part แรกนะครับโอ้โหสนุกสนานตื่นเต้น เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ติดตามได้ใหม่ใน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ต้อง ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับใน การเล่นแบบใหม่นะฮะ <laughs> ไม่รู้แบบใหม่หรือแบบเก่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมด้วยเนื้อหาแน่นอนครับ โอเคครับก็ชอบกดไลค์เหมือนเดิมนะฮะถูกใจ กดติดตามได้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ แฟนเพจ Facebook ก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าเกมเก่าไม่มีวันตายอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับ